เป็นการทานมื้อเช้าที่แบบว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เช้าเช้ามาทานข้าวริมเลนะคะทุกคน คนนี้เหรอมาชิงปลา มาตลาดชิงปลาอีกแล้วค่ะ ไม่มีเรือขึ้นแล้วเหรอคะ สายมามาเช้าเกิน <laughs> นี่มาอีกเหรอ พรุ่งนี้กี่โมงดี
สวัสดีเช้านี้ที่ตลาดชิงปลาอีกแล้วค่ะ เป็นเช้าที่สองแล้วนะคะ
อ๋อจระเม็ดเป็นต้องเป็นตัวแบบนี้ใช่ไหม
มาติดต่อกันสองเช้าแล้วค่ะติดใจ ตลาดนี้จะอยู่ที่หาดในยางนะคะจังหวัดภูเก็ตค่ะ
อ๋อตัวใหญ่มาก กี่โลคะเนี่ย
เขาเปิดตั้งแต่โน้นเลยค่ะตีห้า แต่ก็ยังไม่มีปลาให้ดูนะคะ
โอ้ ยว้าว
ให้มาประมาณหกโมงเช้าเป็นต้นไปค่ะ ตลาดจะวายก็สิบเอ็ดโมงเช้าค่ะ แต่ละเช้ามาก็คือได้ว้าวทุกเช้าเลยนะคะทุกคน
นี่ใหม่ๆจากเตา
เมื่อวานว่าเจอปลาตัวใหญ่แล้ว วันนี้ก็ใหญ่ใหญ่คนละแบบค่ะ
อันหนึ่งได้ได้สองกล่องเหรอคะ
มีอะไรแปลกๆตามมาให้ดูทุกเช้าเลย ขนมครกเนี่ย ถ้าใครมาก็ต้องลองนะคะทุกคน
ตัวหม้อเนี่ยใช่ไหม
เขายังทำแบบ
โจ๊กก็มีข้าวแล้ว
สมัยวัยเด็กอยู่เลย ทำไม่หวานมาก
ใส่เลยค่ะ
แล้วก็จะมีน้ำตาลให้จิ้มค่ะแล้วก็จะกรอบๆเลยค่ะทุกคน
นี่ร้านนี้มา มื้อเช้าเนาะ
กรอบๆออกจากเตาเลยค่ะ
นะอันนี้นะ
ถาดละยี่สิบ นี่อีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือห่อหมกเนี่ยก็ห้ามพลาดค่ะ
ที่หาดในยางค่ะทุกคนตลาดชิงปลา
อร่อยมาก
มีน้ำร้อนเป็นน้ำชานะให้ด้วยนะ แต่ละโต๊ะ กรอบกรอบค่ะทุกคนอร่อยมาก
มีอาหารเช้าอร่อยๆให้ทานเยอะเลยค่ะที่นี่
หมูทอด สี่จี ค่ะ ร้านนี้ก็อร่อย
ข้าวเหนียวนุ่มๆ หมูกรอบๆหอมๆค่ะทุกคน
พรุ่งนี้จะพาไปดู
เดี๋ยวพรุ่งนี้นันจะพาไปดูนะคะว่าร้านเขาอยู่ที่ไหน หมูทอด สี่จี ค่ะ ห่อหมกเนี่ยแนนทานสองวันติดต่อกันแล้วนะคะ
ห่อหมกปลา
ห่อละสองคำสามคำค่ะ อ่ะ อย่างมากสุดสามคำ เนื้อสัมผัสเขาจะนุ่มๆละมุนค่ะทุกคนนี่เห็นไหมล่ะ
เครื่องบิน
นั่งทานข้าวชมวิวทะเล แล้วก็มองดูเครื่องบินเวลาลงที่สนามบินภูเก็ตด้วยนะคะ ตรงนี้วิวดีมากๆเลยค่ะ
ผู้ชายคนนี้นะคะอันตราย
อุ้ยจ้า
ร้าน ร้านกาแฟโบราณที่ตลาด
เอ้ยจ้า
ชิงปลานะ ถ้ามาอย่ามาบอกความลับเขานะ
เขารู้หมดเลย
ตลาดทั้งตลาดรู้หมด
เออ
ตลาดชิงปลาเขาจะเปิดทุกวันนะคะ จะมีแค่ช่วงมรสุมอะค่ะ เขาจะไม่เปิดเนาะ ไม่ค่อยได้ออกเรือ ในย่านตรงนี้เขาก็จะเป็นเขตอุทยานแห่งชาติด้วยนะคะ หลายๆคนค่ะ คนที่อยู่แถวนี้เขาก็จะออกมาวิ่งออกมาเดินตอนเช้าค่ะ แล้วก็มานั่งทานข้าวเช้าทานกาแฟกันที่นี่เลย หาดนี้จะอยู่ย่านสนามบินนะคะ หาดในยางค่ะทุก ถ้ามาภูเก็ตอย่าพลาดนะคะ
คน
มาทานอาหารเช้าชมเครื่องบินลงบรรยากาศทะเล แล้วก็ดูชาวประมงค่ะ จากตรงนี้อีกด้านหนึ่งเราสามารถเดินไปที่หาดไม้ขาวได้ด้วยนะคะ ฝั่งหนึ่งจะเป็นหาดในยางค่ะ เดินอีกฝั่งหนึ่งก็ไปดูเครื่องบินแลนด์ลงที่สนามบินภูเก็ตได้แบบใกล้ชิดติดเครื่องบินกันเลยค่ะ